ร้านค้านับร้อยแห่งในย่านเศรษฐกิจชั้นในของเมืองปัตตานีได้รับความเสียหายจากน้ำเข้าท่วมเกือบทุกเส้นทางโดยเฉพาะบนถนนจะบังตีกอถนนกลาพอและถนนยะรังซึ่งน้ำเข้าท่วมสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรบางสายสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรเจ้าหน้าที่จึงได้นำแผงกั้นไว้เพื่อไม่ให้รถยนต์รถจักรยานยนต์ขับผ่านเพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบกับร้านค้าจากคลื่นน้ำที่เกิดจากรถ บางร้านแม้จะมีการวางกระสอบทรายหรือมีการก่อสร้างปูนกั้นน้ำไว้บ้างแล้วแต่น้ำที่มีมากและระบายไม่ทันก็ไหลเข้าท่วมร้านทำให้ทางเทศบาลเมืองปัตตานีต้องเร่งสูบน้ำกลับลงไปในแม่น้ำปัตตานีแต่การระบายก็เป็นไปได้ยากเพราะแม่น้ำปัตตานีที่ไหลผ่านใจกลางเมืองเต็มความจุหลายจุดก็ได้เอ่อไหลเข้าท่วมชุมชนใกล้เคียงทั้งหมด อย่างชุมชนปากาฮารังที่อยู่ติดแม่น้ำปัตตานีบ้านเรือนกว่าสามร้อยหลังจมอยู่ใต้น้ำซึ่งจากภาพมุมสูงทำให้เห็นความเสียหายที่กินเป็นวงกว้างชาวบ้านบอกว่าแม้ทุกปีที่นี่จะเกิดน้ำท่วมเพราะต้องรองรับน้ำจากจังหวัดยะลาและในคลองสายต่างๆจากจังหวัดปัตตานีเพื่อระบายลงสู่ทะเลแต่ปีนี้ทรัพย์สินที่ยกสูงแล้วก็ยังไม่พ้นน้ำทำให้บางส่วนเสียหายโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่
ปีนี้น่าจะน้ำเยอะนะ น้ำเยอะมากค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนไหมครับ
ก็ก็มีเตรียมของตั้ง เอาของอะไรมามารอง แต่ว่าวันปีนี้ ไม่รู้จะรองอะไร <laughs> ไม่รู้จะเอาของอะไรรองค่ะ
มากกว่ามากกว่าปี
มากกว่าอืม
ปรากฏการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแบบกระจุกตัวเป็นปัจจัยหลักที่นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศและภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้มองว่าทำให้เกิดอุทกภัยครั้งนี้และในอนาคตก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงควรถอดบทเรียนในการตั้งรับมือภัยพิบัติที่ยังมีจุดอ่อนในเรื่องของการส่งต่อข้อมูลแจ้งเตือนไปถึงประชาชนในพื้นที่เสี่ยง โดยเห็นว่ากลไกของอบต.ที่มีอยู่ทุกพื้นที่และเข้าถึงประชาชนได้ง่ายควรใช้เป็นเครื่องมือในการส่งต่อข้อมูลในการเตือนภัยแผนการจัดการระหว่างเกิดภัยพิบัติและข้อมูลการฟื้นฟูหลังน้ำลดเพื่อลดความเสียหายให้ได้มากที่สุด
ปัญหาคือว่าผู้สื่อสารและก็ผู้ที่จะรับสารมาเนี่ยแล้วก็เอาไปสื่อสารต่อ และการคาดการณ์ที่มันอาจจะ อาจจะให้เห็นว่ามันหนักนะครั้งนี้นะ อย่างนี้อันนี้ก็อาจจะต้องบางทีอาจจะต้องมีการ ทำเป็นเขาเรียกว่า ฉากทัศน์หรือว่า scenario ให้เห็นว่าเออถ้ามันหนักสุดเนี่ยมันจะประมาณไหน มันจะทำให้การเตรียมการในการจัดการเนี่ยเร็วขึ้น และก็หมายถึงว่าลดคือเราจะเจอว่าคาดไม่ถึงมันจะไม่มี ปัญหาเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงก็บอกว่าเนี่ยเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง มันจะไม่มีหรือว่าเกินคาดนั่นแหละความ
เหตุอุทกภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ในรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียที่มีแม่น้ำโกลกกั้นกลาง ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน ทำให้นายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่ามีโอกาสพูดคุยเรื่องนี้กับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีของไทยที่พบปะเป็นการส่วนตัวในจังหวัดภูเก็ต และจะลงพื้นที่รัฐกาลันตันหลังก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีของไทยได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสไปแล้ว ทั้งนี้โดยภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ที่ยังคงวิกฤตหนักคือจังหวัดปัตตานีที่ต้องรอลุ้นว่าฝนที่เริ่มกลับมาตกอีกครั้งจะมีปริมาณมากจนซ้ำเติมสถานการณ์หรือไม่ ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน